ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ นูปี้ครับ <laughs> ทุกคนวันนี้เราจะมาเริ่มใหม่กัน เราจะเมื่อผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นใหม่จะเป็นยังไงทุกคน รอดูกัน ก็อย่างแรกก็ spin ไปก่อนเลย เพื่อความเพิ่มดวงให้ดีขึ้น <laughs> โอ้โห มาถึงได้ตั๋วก็ถือว่าดีนะเนี่ย เก็บตั๋วไว้ลง raid ไปทุกคนได้ตั๋วมาแล้วก็กดอันนี้ไปเลย กลับมาเริ่มเล่นใหม่ก็ อย่างแรกก็ไปใส่โค้ดก่อน เดี๋ยวผมตัดใส่โค้ดเสร็จ ทุกคนมา อย่างแรกแล้วก็ รับภารกิจเลยจากบูมาเนี่ย แล้วเราก็ตีไปเลย เราต้องเน้นทำภารกิจไว้ทุกคน ไป ก็มาสุ่มเลย นี่ทุกคนขอชี้แจงก่อนนะครับ คือ ผม ไปกด game pass มานะ ก็มีแม่เหล็ก มี auto click มีวิ่ง ก็มี VIP แล้วก็คูณ2เงินคูณ2 EXP ครับ แค่นี้แหละครับ เอาแค่นี้พอ ถ้าสายฟรีเกินไปผมเล่นไม่ไหวครับ <laughs> เล่นยากเล่นยาก ก็เราก็ทำภารกิจให้หมด ให้เสร็จ ต้องรีบทำให้เสร็จ ก็สุ่ม โอ้โหผู้เฒ่าเต่า <gasps> โอ้โห มีแต่ผู้เฒ่าเต่า ไป quest แรกก็ทำง่ายๆ easy easy ไป ทำให้เสร็จ เดี๋ยวผมตัดไปตอนทำภารกิจเสร็จเลยนะทุกคน แล้วก็รับ quest เลย ไป โอ้โห quest ยากมาก สำหรับพี่นะทุกคนก็คือทำ quest ให้เสร็จก่อนเว้ย สำหรับพี่นะ ความรู้สึกส่วนตัวไป มีคนโทรมาทุกคนเดี๋ยวพี่ขอ อันนี้ก่อนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ทำภารกิจเสร็จเลยนะทุกคนไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็รับ quest กระเป๋าเลยทุกคน ไป แล้วก็ใส่ตัวที่ดีที่สุด นี่ เฮ้ย มีนูปี้ด้วย <laughs> อันนี้คือสำหรับคนที่มี VIP นะทุกคน มันก็จะ damage เยอะหน่อยๆ ก็อัพนี่ไปเลย ไม่หรือว่าอัพนูปี้ดีวะ อัพนูปี้ดีกว่า อัพบัตคุงดีกว่า นี่ ก็เราตีตัวนี้ไปเลยทุกคน เราก็ตีไปยาวๆ แล้วก็ทำภารกิจดีกว่าทุกคน มา อันนี้ก็เสร็จภารกิจ ของ อันที่2ละ นี่แล้วก็มารับอันที่3ก่อนเลยก็คือตีบอยอันนี้นะทุกคน ก็จะตีอันนี้ไว้ เปิดอันนี้ไว้ด้วยทุกคนเปิด buff ลืมเปิด นี่มันจะ buff ตั้งแต่ได้ buff หยุดมาคือแบบดีมาก ตู ตัดได้ยาวแหละทุกคนเอ้ยคลิปนี้ นี่เราก็จะได้มาใช่ไหมทุกคน แล้วผ่านไปด่านต่อไปได้แล้วนะ แต่ ขอ ตีอีกสักตัวแล้วกันเพื่อไปสุ่ม ถ้าเราไปด่านต่อไปได้เราจะมาทำเคสด่านแบบด่านก่อนหน้านี้ได้สบายมากเลยทุกคน ใช่ ไปด่านต่อไปเลยทุกคน นี่เรามาด่านต่อไปแล้ว อย่างแรกคือสุ่ม <laughs> สุ่มก่อนเลย แล้วก็มาถึงแล้วก็ รับเคสนี้เลยสุ่มได้แล้วก็ อัพเวลเลยทุกคน นี่อัพเวลให้ตัวที่เก่งที่สุดของเราอ่ะ ต่อไปก็รับภารกิจนี้เลยทุกคน แล้วเราก็กลับไปด่านเก่า แล้ววนกลับมาด่านแรกนะทุกคนแล้วก็ ทำภารกิจด่านแรกให้เสร็จ เก็บ buff ไว้ก่อนก็ได้ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่ามีคูณ2อยู่ละ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดก็ได้ตอนที่แบบใกล้จะตายอะไรเงี้ยมันก็จะได้อยู่นี่ไงก็จะได้เงินมากเลย เงินก็จะเป็นคูณ3อย่างเงี้ย คนก็ทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็มารับเลย แล้วก็ ไปทำภารกิจต่อเลยเฮ้ยเราไปสุ่มด่านใหม่ดีกว่าด่านที่เราไปเว้ย มันจะได้ง่ายๆหน่อย ทุกคนอยากจะบอกอีกเรื่องนะคือเราต้องแบบ พยายามลงดันอะ ให้ถึง72ตอนนี้ ก็ทุกคนก็ไปวิธีให้ถึง72โดยที่แบบ ไม่โหดทุกคนก็ พิมพ์ใน YouTube เลยว่าแบบ Anime Fighter ก็มีคนแบบแบก72ไปเยอะมากเลยยูทูบเบอร์หลายๆคนอ่ะทุกคนลองไปหาดูแล้วกดเข้าลิงก์เขาให้ทันอ่ะ เลือกช่องที่คนดูน้อยก็ได้เผื่อกดเข้าทัน หรือคนดูเยอะก็ได้ถ้าเน็ตน้องเร็วน้องก็กดเข้าทันนะทุกคน นั่นแหละครับก็ไปถึง72แต่ตอนนี้พี่ก็รอดันใกล้เปิดนะเพราะว่า พี่ก็รหัสตัวเองนี่แหละแบก <laughs> ก็จะเอารหัสตัวเองนี่แหละแบก ทุกคน เอารหัสตัวเองนี่แหละ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป หายูทูบเบอร์คนอื่นด้วยไอ้ legend มาแล้วมันก็จะยากๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าสุ่มทีละตัวเดียวแล้วสุ่มช้าด้วยจริงๆก็เอาอันนี้ออกแล้วก็ใส่ อันนี้เข้าไปแล้วก็อัพอันนี้ก็ได้ นี่ มันก็จะได้เวลนี่ ไปเราจะไปวนไปด่านแรกเหมือนเดิมทุกคนถึงเราจะมีวิ่งเร็วก็เถอะเรายังรู้สึกเดินช้าอยู่เพราะว่าเราไม่มีที่ขี่ทุกคน เราต้องเน้นทำภารกิจทำภารกิจมันก็ไม่ได้ที่ขี่อย่างเดียวหรอกมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ได้แบบ อันนี้ด้วยได้แบบได้คูณเงินเพิ่มด้วย เนี่ยได้เหรียญตาเนี่ยทุกคนเนี่ย ได้คูณเงินเพิ่มด้วยก็ดูกันไปยาวๆเลยครับมาทุกคนเราก็ตัดมาเสร็จที่ ทำภารกิจเสร็จละนี่แล้วก็เหลือบอสสุดท้ายไว้นะทุกคนเพราะว่าเราตีมันก็ตียังไม่ไหวหรอก เรารอไปเรารอใกล้ดันเปิดเลยทุกคน เดี๋ยวก็จะตัดไปเสร็จตอน ลงดันเสร็จนะทุกคน ใช่แล้วก็จะตัดไปเสร็จตอนลงดันเสร็จ มาทุกคนอันนี้เราก็ลงดันเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ อย่างที่พี่บอกเลยคือ เอาให้ตัวเอาไปหาลงดันกับคนที่เก่งๆเว้ยทุกคนแล้วดูได้เงินมาเยอะมากคือลงดันแค่ครั้งเดียวอ่ะอันนี้คือพี่ลงกับตัวพี่เองนะเลยแบบเนี่ยลงแค่3คนอ่ะแนะนำถ้าเต็มที่ก็ลงแค่2คนถ้าเขาไหวแบก72ไหวจริงๆอ่ะนั่นแหละก็สูตรก็คือ น้องก็ไปลงกับเขาเว้ยแล้วน้องก็ตีแต่บอสให้เขาเคลียร์มอนให้เสร็จหมดก่อนแล้ว ค่อยมาตีบอสตัวสุดท้ายทีหลังคือให้ ID น้องตีบอสไปก่อนเว้ยมันก็จะได้เงินเยอะมากนี่แหละคือสูตรไปทุกคนเราก็จะไป สุ่ม เราจะไปด่านต่อไปเลยนะทุกคนเราจะไม่รีรอเลย ยิ่งผ่านด่านเร็วยิ่งได้ ยิ่งโหดครับ นี่ครับ เราก็จะมา สุ่มกันเลยนี่สุ่มทีเดียวได้4ตัวเห็นปะ เงินก็จะลดเร็วมากๆ ด่านต่อไปมันเท่าไหร่จริงๆด่านต่อไป 250,000 พี่ก็ไปได้เลยนะแต่ว่า อยากให้สุ่มให้ได้รีเจนก่อนจะเอากระเป๋า จริงๆเราไปเลยดีกว่าทุกคน <laughs> ไปเราไปด่านต่อไปเลยดีกว่า เราไปด่านต่อไปเลยดีกว่า ไป แล้วก็สุ่มไปเลย นี่ทุกคนเราก็จะเอาตัวที่ damage เยอะที่สุดเข้าทีมนะ นี่ เพราะว่าอะไร ไอ้พวกตัว regen เนี่ยเพราะว่ามันอัพเวลแล้วมันขึ้นยากเว้ยที่พวกนี้มันโหดก็เพราะว่ามันแบบ เวลมันตัวขึ้นเยอะแล้วก็จะเน้นอัพไปตัว VIP ถ้าใครมี VIP แล้วก็อัพตัวที่คิดว่าเราเก่งที่สุดใช่ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็วนไปด่านแรกทุกคน เราน่าจะโหดแล้ว แล้วก็วนไปด่านแรก นี่แล้วเราก็ไปทำภารกิจตีบอสใหญ่ ให้ได้ยานเว้ย อันนี้ raid ด่านแรกก็มา พูดถึงแนะนำพี่ก็แนะนำให้ลง raid นะทุกคน ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่อ่ะ คือแบบแค่กด raid อะไรก็ได้ที่เพื่อนน้องหรือคนในกลุ่มอะไรเนี่ยที่แบบแบก raid ได้อะไรเงี้ยน้องลงไปเถอะ raid อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอามาตัวไม่ต้องเอาตัวครับหรอกแต่หมายถึงว่า ที่พี่หมายถึงคือให้ลง raid เพื่อปลดล็อกคีเว้ยทุกคนเห็นไหมตอนนี้พี่ยังไม่มีคีเห็นปะเออ มันก็จะมีคีเว้ยถ้าเราลง raid รอบหนึ่งอ่ะมันก็จะติดคีให้ได้มันก็จะได้ง่ายขึ้น นี่เราก็จะตีง่ายขึ้นเห็นปะเราก็จะตัดไปตอนตีเสร็จ5ตัวเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือเราทำเคสตีบอสใหญ่เสร็จแล้วนะเออเราก็รับเคสไปเลยทุกคน นี่เห็นไหมเราก็จะได้ที่ขี่แล้วก็เหรียญ มันก็จะคูณเยนเว้ย 10%ก็จะได้ที่ขี่เห็นปะก็ได้รับเงินเยนอีกนี่เห็นปะทุกคนแล้วก็จะได้ โอเค ทุกคน EP แรกจบแค่นี้แหละครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มี EP ต่อไปเรื่อยๆด้วยครับ ถ้าใครชอบก็มิ้น ถ้าใครไม่ชอบก็กดไลค์อย่างเดียวก็ได้ครับ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนครับ บายครับ